โอ้โหทุกคนตอนนี้เราติดอยู่ในหลุมลึกซึ่งเราจะต้องวางบล็อกทั้งหมด 2,601 เพื่อขึ้นไปด้านบนนะพวกนาย
โอ้ ขอเป็นโดดออบบี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่อยากต่อบันไดขึ้นไปเลย
ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมเราจะต้องอดตายที่นี่แน่นอนเราต้องรีบๆวางบล็อกไปด้านบนนะเว้ย
เข้าใจแล้วเจ้าของวิ่งไปวางก่อนเลย
โอ้ย
กี่ปีเสร็จเนี่ยต่อแค่เนี่ยเจ้ากบ
นั่นแหละต้องใช้ความพยายามอย่างสูงแต่ถ้าอยากสำเร็จแบบรวดเร็วนี่เลยพวกนายสามารถเติมได้299 โลสบัก
โอ้ย
เราพยายามด้วยตัวเองก่อนเจ้ากอบ
นี่แน่โอ้ยพวกเราตอนนี้เกือบถึง 1% แล้วครึ่งหนึ่งและครึ่งหนึ่ง
สู้ๆสู้ๆอีกนิดเดียว
เอาล่ะผมมาวางตรงนี้แล้วผมก็มี7 บาทแล้วแล้วก็มาซื้อตรงนี้เลยกดซื้อไปเราก็จะถือ2บล็อกแบบนี้ทุกคนครับแล้วก็มาวาง
โอ้ยชีวิตเริ่มง่ายขึ้นแล้ว
โอ้ยพยายามเข้าอีกแค่ประมาณ97 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
หรือว่าเราจะโทรเรียกตำรวจให้มาช่วยเราดีวะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาวางบล็อกแบบนี้
ฉันว่านั้นถ้าในเนื้อเรื่องเนี่ยต้องแบบว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แน่เลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้
ติดต่อใครไม่ได้
ถึงจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่เรามีสัญญาณ Robux
ใช่ ถ้าเกิดว่าท้อเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนครับด้านขวาเขามีบริการเราเสมอ
เริ่มท้อแล้วตอนนี้
โอ้ยอย่ารีบสิเราต้องพยายามให้เป็นแบบอย่างแก่คนดูหน่อยคนดูจะได้ดูเราเป็นแบบอย่าง
พยายามแค่ 10% พอนะเจ้ากบที่เหลือเติมเลย
โอ้โหพวกนายนี่รักสบายจริงๆเลยอะเนี่ย
ใครบ้างรักลำบากเรา
ผมไม่25แล้วทุกคนครับสามารถซื้อตรงนี้ได้มันจะบวกอีก3เหรอ
ถือได้4
ว้าวเอาว่ะเดิน10 รอบก็ประมาณ40 บล็อกว่ะก็ถือว่าดีอยู่
ขั้นต่อไปก็80ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะเนี่ย
ขยันเข้าพวกเราสู้
ๆว้า
วางไหม
ใส่ไปเลยฉันอยากรีบออกไปจากที่นี่แล้วไม่อยากได้กลิ่นฉลาม
อะไรล่ะเนี่ย
กลิ่นเค็มของนายอ่ะมันอบอวน
เฮ้ยพวกนายนี่เราสามารถซื้อความเร็วได้ด้วยนะเว้ยมันน่าจะเดินเร็วเดินอะไรขึ้นน่ะ
โอ้
ผมลองซื้อดิทุกคนกดซื้อไง อ๋อเรียบร้อยซื้อแล้วใช่ไหมโอ้นี่เร็วขึ้นจริงว่ะเรากำลังจะเข้าสู่ 10% ว่ะเฮ้ยก็ถือว่าอีกนิดเดียวเท่านั้น
คิดซะว่าทำ 10% 10 รอบไงก็จะรู้สึกนิดเดียวแล้ว
แล้วกล่องของขวัญนี่ทุกคนครับคืออะไรอ่ะโอ้ต้องเข้ากลุ่มไม่เอาไม่เข้ากลุ่มเดียวที่จะเข้าคือกลุ่มกบเลี่ยนหลาม
เข้าแล้วอย่าลืมซื้อ UGC ของพวกเราด้วยนะ
ใช่เป็นไงล่ะขนาดติดในหลุมยังขายของได้อ่ะ
ไขในหลุม
ฉันซื้อบล็อกทองก่อนนะพวกนาย
โอเคเลย เข้าสู่ประมาณ 30% นะทุกคนเอ้ยก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะเว้ย
เฮ้ยทำเวลาได้ดีนี่พวกเราอ่ะ
คลิปนี้จะกี่นาทีก็รอดูเลยทุกคนครับแต่ผมเชื่อว่ามันเร็วแน่นอนคลิปนี้
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องเสียโลสบักแล้วมั้งเจ้ากอบ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ไว้เผื่อต้องเสีย
ฉันว่าประมาณ 1,500 สุดท้ายพวกเราก็เริ่มเติม 99 แล้วมั้งเนี่ย
สิ่งที่ยากทุกคนครับก็คือเวลาเราวางไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งสูงขึ้นเราก็ต้องใช้เวลาเดินมากขึ้นนะครับ เรามาถึงประมาณ 50% แล้วทุกคนครับอุ้ย
เย้
ครึ่งทางแล้วพวกเรา
ทุกคนเคยได้ยินไหมคำนี้ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครเอาจริงมันโกหกนะเพราะว่าโคตรทำร้ายตัวฉันเลยเนี่ยเมื่อยมากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
<laughs> วิ่งขึ้นวิ่งลงไงยังเหนื่อย
ยังเหนื่อยเลยอ่ะมันไม่ทำร้ายใครได้ไง
ใช่มันทำร้ายกล้ามขาของฉันมากเลยตอนเนี้ย
ฉันจะหอบแล้วเนี่ย
ดูสิทุกคนเราต้องเดินขึ้นเดินลงแบบเนี้ยนี่แค่ 50% นะเดินจะยาว เดี๋ยวพอมาซื้อนี่แล้วทุกคนครับมี250แล้วทุกคนกดซื้อไปเลยอุ้ย8บล็อกเลยว่า
โอ้
โอ้โห
เรามาวางแล้วทุกคนครับ8บล็อกนี่วางไป
ไอ้เจ้ากบว่าแต่ถ้าเราออกไปได้ข้างนอกมันจะเป็นทางออกจริงใช่ไหมอ่ะทำไมฉันไม่เห็นท้องฟ้าเลยอ่ะ
อาจจะเป็นถ้ำไงด้านในแต่ว่าเราที่เราอยู่มันลึกกว่านั้นน่ะ
อาจจะต้องเดินออกไปอีกนิดนึงไงฉลาม
โอเคหวังแค่อย่างเดียวคือเราไม่ต้องต่อทางออกและต่อทางออกอีกทีนึงอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราต่อตรงนี้หมดน่าจะออกได้เลยแหละ นะตอนนี้บล็อกเหลือ 1,001 บล็อกนะทุกคนเราจะทำการใช้ทางลัดแล้วกันนะพวกนายเนาะ
<laughs>
ซึ่งแบบว่าคลิปนี้จะจบเร็วก็ไม่เป็นไรนะทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยละกันเราจะมาเติมนี่เลยบวก 1,000 บล็อกนะทุกคนครับ เรียบร้อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปกันเล
ขึ้นไปเล
เดินขึ้นไปเลย
ยสู่ปากทางของถ้ำ
แล้วมันก็จะเหลือแค่1บล็อกเองแล้วเรามาวางด้วยกันมา
วางเลยเฮ้ยแล้วมีทางไปต่อเจ้ากบ
อุ้ยมันเป็นโอบี้นี่
เฮ้ยรีบไปเร็วมันมีเวลาด้วยเห็นเปล่า
รีบไปเร็วโอ้ยเขาบอกว่ามันจะพังเหรอ
โอ้
เฮ้ย
ยเฮ้ยและฉันซื้อความเร็ววิ่งมาควบคุมยากพอตัวเลยเนี่ย
เราต้องออกจากถ้ำนี้แล้วดูดิความลึกมันสุดยอดเลยด้านล่างอ่ะ
อย่าตกนะพวกนายอย่าเผลอตกนะ
มันมีเผลอตกด้วยเหรอ
อาจจะไม่ได้ตั้งใจไงเจ้ากบอาจจะเผลอล่วง
โอ้ยคล้ายๆกับเผลอเรอหรือเปล่าเอเลี่ยน
นี่
เดี๋ยวก็เลยให้ฟังแหละ
โดไปโอเคเรื่องออบบี้ทุกคนครับเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมอยู่แล้วจะออกไปกิน
เฮ้
KFC ด้านนอกเป็นไงด้านนอก
ย ทางออกแล้วเว้
โอ้โห
ย
เอาแล้วคือเราต้องเดินไปบนนั้นไหมนะมันมีทางเดินขึ้นมาน่ะ
ไอ้นี่แน่เลยอ่ะไอ้ถ้าเวลาหมดหินจะต้องหล่นลงมาพังสะพานแน่เลยอ่ะเจ้ากบโอ้ยขาวจั่วเลยโลกภายนอก
ความว่างเปล่า
นี่คือโลกภายนอกใช่ไหมนี่
ขอกลับไปอยู่ในถ้ำได้ไหมเนี่ยไม่มีอะไรให้ดูเลย
เหลือเวลา10 กว่าวิทุกคนครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงกับหินอันนี้
โอ้ยตากล้องมุมล่างขาสั่นมากเสียวมากกลัว
เฮ้ยตรงข้างหน้าก็หวาดกลัวเหมือนกันมาแล้ว
มาแล้วมา
เฮ้ย
มา
มา
แล้ว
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 หล่นแล้ว
ไป
อ้าว
อ้าว
เอาดิดกลับเข้าไปเอา
อ้าว อ้าว
ก็จบเพียงเท่านี้ละกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
กบเลียนล้านไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน